สวัสดีทุกคนเลยนะครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ เรดฟิลด์ทาวน์ อีกครั้งนะครับผมและวันนี้เรามีศึกใหญ่ที่ต้องเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเอาจริงๆเนี่ยผมไม่ได้เล่นนานจนผมลืมแล้วนะว่าเฮ้ยผมเข้าชิงลีกคัพเฉยเลยครับหรือว่า EFL ครับหรือว่าคาราบาวครับนั่นแหละนะทุกคนเราเข้าไปชิงกับแมนซิตี้นะครับเฉยเลยเดี๋ยวผมจะย้อนรอยดูนะเราน่าจะเริ่มแข่งแต่รอบ4นะว่าเราเจอใครกันบ้างครับรอบ4ครับเราเจอกับซันเดอร์แลนด์นะอ๋อชนะมา 4-1 เนี่ยผมจำไม่ได้แล้วด้วยนะครับแล้วก็ quarter final ครับเราชนะนอริช 1-0 รอบ semi ก็ชนะเอเวอร์ตันนะครับผมโอ้โห 7-2 สกอร์รวมนะโอ้โหของจริงแล้วก็เข้ามาเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นั่นเองครับผมก็เต็มที่นะเนื่องจากผมลืมไปแล้วนะครับผมว่าเราเข้าชิงเนี่ยแต่ว่าวันนี้เราต้องจัดเต็มจัดหนักแล้วช่วงนี้เราฟอร์มดีด้วยนะฮะเอาล่ะตอนนี้เนี่ยมี scout เข้ามาเพิ่มนะครับผม2คนเป็นปีกความเร็วจีเลยคือทางด้านของไรอันเคนกับแดเนียลโพเดนส์2คนผมชอบมากเลยเป็นปีกแต่ว่าในเกมน่าจะรู้สึกว่าจะเริ่มที่อายุเยอะแล้วเนี่ยอย่างเช่นหน้าของไรอันเคนเนี่ยพี่แก31ปีแล้วนะราคาไม่แพงแต่เกิดสมมติว่าเอาเข้ามาแล้วเขาเล่นเป็น CF ด้วยอ่ะอาจจะมาเป็นหน้าสำรองให้กับโจเกลฮาร์ดผมว่าก็ไม่แย่นะ น่าสนใจอยู่ ซึ่งตอนนี้ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับผม แมนซิตี้อยู่อันดับที่ 7 ของตารางถือว่าผิดคาดเหมือนกันนะครับผมกลายเป็นเลสเตอร์เนี่ยที่ขึ้นมาเสียบแทน แล้วไบรตันฟอร์มดีมากๆครับขึ้นมาอยู่อันดับที่ 6 เฉยเลยเอาล่ะ ก็เดี๋ยวเราไปว่าเราไปลุยกันแบบรวดเร็วนะชิงชนะเลิศนัดนี้ก็มีความหมายครับถ้าเราเก็บแชมป์ก็ถือว่า1ความสำเร็จในปีนี้ทุกคนจัดไปเลยละกัน อะไรครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่สนามกลางครับเวมบลีย์ครับวันนี้เรามาเจอกับทีมยักษ์ใหญ่แห่งเมืองแมนเชสเตอร์ครับแมนเชสเตอร์ซิตี้นั่นเอง อย่างที่บอกไปนะครับผมก่อนเริ่มเกมแมนซิตี้ในยุคนี้อาจจะไม่ใช่แมนซิตี้ในยุคที่ฟอร์มรุ่งเรืองมากนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเกมนี้อาจจะไม่ใช่เกมที่ตึง เหมือนสมัย 2-3 ปีที่ผ่านมานะ แต่แน่นอนนะครับผมว่าเจอทีมใหญ่แล้วก็เป็นทีมของเป๊ปเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดแน่นอนฮะ และยิ่งเป็นเกมนัดเดียวด้วยนะครับสามารถพลิกได้หมดเลยฮะอะไรครับผม11ตัวจริงของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ ก็รายชื่อดังนี้ครับเอเดซอนโมราเอส ดิอาส กาเบรียล คาเซมิโร่ครับถือว่าเป็นการยืนที่แปลกมากนะครับเปสซิน่าครับมีโฟเดนบัสโตส ก็ถือว่าเป็นคู่กลางที่น่าสนใจนะโฟเดนกับบัสโตสครับ วันนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้มีเควินเดบอยแล้วนะครับผม ในวัยที่เริ่มสูงขึ้นส่วนเรดฟิลด์ทาวน์ครับ มีเอดูอาร์เมนดี้ผู้รักษาประตูครับทาริกแรมตี้เอลเบดี้ริซาโดมาติเนสเบนาบี้ครับตัวรุกก็จะมีฮาจี้ลินาลอมนะครับอุนแดแล้วก็ทางด้านของโจเกลฮาร์ในระบบ 4-2-3-1 เช่นเดิมครับอะไรครับผมเกมกำลังจะเริ่มครับแมนเชสเตอร์ซิตี้เขี่ยบอลเริ่มต้นครับบัสตอสอิโดซี่ครับและนี่คือเด็กที่แมนซิตี้เป็น gen ใหม่หรือเปล่าแล้วกามาร่าครับแย่งมาสวยซาดิเล็กฟอร์มดีฮาจี้ไปฮาจี้ยานิฮาจี้แล้วไปเองเลยครับจังหวะนี้ไม่มีคนเข้าแล้วตรงกลางฮาจี้เปิดดีไปแล้วเกลฮาร์ดโอ้โหแต่พูแรงไปหน่อยอะ โอ้โหฟากุนโดครับโดนเบียดออกไปเป็นสำรองนะเป็นฮาจี้ลงมาแทนแล้ว โดดเด่นจัดๆครับในการบุกขึ้นมาทางซ้ายแล้วจังหวะนี้เกลฮาร์ดเก็บได้อีกแล้วครับโอ้โหเรดฟิลทาว ต้องยอมรับว่าวันนี้มาดีแล้วโมงได้จังหวะนี้ซาดิเล็กกดเลยแล้วโอ้โห เกือบไปโอ้โหทำเกมเร็วมากๆจนกล้องจับไม่ทันเลยครับพี่น้องโดยดียกมาจังหวะนี้แล้วพักอกได้สวยมากๆอุนแดทำได้ดีอุนแดจังหวะนี้แล้วไม่มีคนเข้าแล้วขอปั่นเลยครับโอ้โห แต่ว่า ลูกนี้ไม่ได้มุมมากครับเอเดซอนก็รับได้แต่ว่าไม่มีคนเข้าแล้วขอปั่นถือว่า ก็เป็นลูกเก่งของเขาเหมือนกันครับลูกปั่นแบบนี้ของเชียงกิดอุนแด ตัดเข้าไปด้านในฟิลโฟเดนแล้วสุดท้ายท้ายสุดฟิลโฟเดนโอ้ยหักหลอกแล้วยิงเดียวดาวไปที่เซฟอีกแล้วครับผมพี่น้องเกือบไปแต่ฮาจี้ส่งต่อให้แบนาบี้ไปแล้วเปิดเข้าด้านในลินเดลอมชิง 1-2 กับซาดิเล็กบาสโตสมาถึงสุดทางแล้วเปิดไม้กาเบียลวนกลับมาบัสโตสขืนอยู่แล้วเปซิน่าอีกทีหนึ่งแบนาโดมาจังหวะนี้แล้วยิงอีกทีแล้วโอ้โหบูบากากามาร่าต้องทำออกไปแล้วจังหวะนี้ได้สวนไม้ซาดิเล็ก pressing เร็วของแมนซิตี้อันตรายแล้วจะไปเองแต่ว่าเอเวดี้ไปปั๊มไม่อยู่เฟร์นันโดซิวาเปิดลอดขามาเขาด้านในยิงติดลิซานโดมาติเนสแล้วต้องเคลียร์ออกมาแล้วจังหวะนี้ฮาจี้คล้องไปแล้วสวนกลับที่เรดฟิลทาวน์มาแล้วครับโอ้ได้สวนกลับเหมือนกันจังหวะนี้ฮาจี้มีความฟิตจะจัดแล้วฮาจี้เลี้ยงขึ้นไปเองฮาจี้มาแล้วฮาจี้กดเลยครับโอ้โห ขึ้นมาด้านข้างคิวมาโดจังหวะนี้จะไปเองไม้แล้วโอ้โหเข้าหนักมากแต่ว่าไม่ฟาวออกมาด้านข้างเบนาบี้ตัดได้สวยงามมากเบนาบี้ตัดสวยจริงๆแล้วเบนาบี้ออกมาที่ฮาจี้ มาดีแล้วครับขึ้นมาทางซ้ายอีกแล้วยานิฮาจี้เปิดย้อนกลับมาตรงกลางลีเดลอมจับโอ้โหลีเดลอมไปจับก็ไม่ยิงเลย แมนซิตี้เล่นสั้นๆกิวมาโดออกไปด้านข้างที่แบนาโดเจอฮาจี้แล้ววันนี้เด่นจริงๆครับยานิฮาจี้มาเองแล้วไปเลยครับยานิฮาจี้ แล้วมาคนเดียวก็เสียวได้แล้วฮาจี้มาตรงกลางมีคนรอไหมฮาจี้เปิดโคเข้ามาตรงกลางแล้วเกือบไปบูบากากามาระพักอกบอลแล้วปังอยู่ออกขวาไปแล้วมาที่แรมตี้ยกกลับมาแล้วจักรยานอากาศยิงโอ้โหเกือบไปครับ โอ้โหลูกนี้คือเกือบเหมือนกันนะเข้ากรอบหรือเปล่าต้องขอดู อาจจะไม่เข้าแล้วแต่ว่าปัดไว้ก่อนครับเอเดซอน อุแดพาม้วนส่งกันข้างในเล่น 1-2 ลินเดลอมส่งต่อจังหวะนี้ชิงกันสวยมากๆโอ้โหทำได้ดิอุนแดหักเข้าเท้าซ้ายอุนแดปั่นเลยแล้วโอ้โหลูกนี้ ขึ้นมาชิงกันสวยมากครับแต่ว่าสุดท้ายท้ายสุดมันยังไม่ดีเท่าที่ควรแหละ กิวมาโดออกมาด้านข้างที่แล้วแลมตี้ทำดีจัดชิง 1-2 ออกมาสวยแล้วมาที่ฮาจิฮาจิหักเข้าในฮาจิออกซ้ายสุดไปเลยที่ฟาคุนโดฟาคุนโดล็อกเข้าด้านในฟาคุนโดเล่น 1-2 แต่ยังได้อยู่แล้วเกลฮาร์ดหลุดมาสวยฮาจิจังหวะนี้ยิงแล้วเรียบร้อยโอ้โหบอลมันทะลักมาถึงฮาจิเฉยเลย ผู้แมนซิตี้ดีทุกอย่างแล้วแต่มาดีแตกในช่วง10นาทีสุดท้ายแล้วเหลือเชื่อครับจังหวะนี้สกัดไม่ดีแล้วเกลฮาร์ดครับต่อให้ฮาจี้ที่ถูกหุบเข้ามาเล่นด้านในถือว่าเป๊ะมากๆครับแล้วได้โอกาสยิงเลยครับวันนี้พี่แกเด่นมากครับฮาจี้แล้วยิงอย่างดีเลยครับ ขึ้นเสาเสียบบนคือแบบไม่ต้องปัดกันแล้วครับเป๊ปบอกโอ้โหปวดเหม่งเลยครับพี่น้อง จังหวะนี้คือโอ้โหแล้วเหลือ10นาทีด้วยครับ แล้วส่งมาที่ ฮาวิไว้เข้ามาตรงกลางซาดิเล็กออกไปด้านข้างที่เปยิซี่โอ้โหมาแรงเหมือนกันเปยิซี่เปิดย้อนกลับมาตรงกลางซาดิเล็กยิงเรียบร้อย 2-0 โอ้โหสวยจัดลูกนี้ เริ่มต้นมาจากซาดิเล็ก กลับได้ของเปยิซี่ครับแล้วเปยิซี่ลูกนี้เงยหน้ามองแล้วไม่ส่งยัดเข้ากลางครับ เปิดออกมาแถวแถว หัวกะโหลกเล็กๆครับเพื่อที่จะให้ซาดิเล็กแล้ววิ่งเข้ามาชาร์จโอ้โหถือว่ายอดเยี่ยมฮะ ดูครับ ต้องชมความเข้าอกเข้าใจกัน2คนนี้นะฮะถือว่ายอดเยี่ยมจัดๆเลย ดูครับ เต็มข้อลอดเต็มแข้งไปเลยครับ 2-0 เอาละครับผมทดเวลา3นาทีสุดท้ายของแมนซิตี้จะมีประตูเพิ่มหรือเปล่าครับ เอาละเวลากำลังใกล้จะหมดเต็มทีเหลือไม่กี่สิบวิแล้วสาดขึ้นมา หาวิไว้เก็บได้แล้ว 8-1-2 และเรียบร้อยครับแชมป์คาราบาวครับเป็นของเรดฟิลด์ทาวน์ในฤดูกาลนี้ครับก็ถือว่าเริ่มต้นมาไม่ดีนะปีนี้นะครับผมแต่ว่าเริ่มที่จะขัดเกลาและกลับมาเป็นทีมที่ระดับท็อปได้อีกครั้งครับเรดฟิลด์ทาวน์แล้ววันนี้เก็บแชมป์ถือว่าวันนี้เนี่ยแมนซิตี้เขาวางแผนมาดีนะในส่วนของการเล่นเกมรับและเกมรุกในครึ่งแรกถือว่าเขาทำได้ดีมากๆครับแต่ว่าเราเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าเอดูอาร์เมนดี้เนี่ยช่วยเซฟไปประมาณ 4-5 ครั้ง ถ้าไม่มีเอดูอาร์เมนดี้นะผมบอกเลยว่าก็เหนื่อยเหมือนกันนะในเกมนี้สุดท้ายเราคมกว่าครับเก็บแชมป์ไปได้ครับในศึกคาราบาวครับ โอ้เป็นแชมป์แรกของยุคนี้ด้วยครับเป็นยุคใหม่ชุดใหม่และบูบากากาบาร่าเป็นกัปตันทีมในชุดนี้ฮะอาจจะไม่ใช่ถ้วยที่ใหญ่อะไรมากเลยครับทุกคนแต่ว่าก็ต้องยอมรับว่าอย่างน้อยก็1ถ้วยรางวัลในฤดูกาลนี้ และก็ได้แชมป์เรียบร้อยครับเกมที่แล้วครับเราอดชมไม่ได้จริงๆนะเอดูอาร์เมนดี้นะครับผมเข้ามาแทนทางด้านของเอเทนกรีนในฤดูกาลนี้ ถือว่าเอาจริงๆเอเทนกรีนเนี่ยถ้าใครได้ดูฤดูกาลที่แล้วคือเขาก็ไม่ใช่ผู้รักษาประตูที่แย่นะทุกคนคือดีเหมือนกันแหละฮะแต่ว่าลูกมหัศจรรย์หลายๆอย่างเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าเอดูอาร์เมนดี้พี่แกมันสุดเหมือนกันนะลูกตะปบลูกปัดที่แบบ คือแบบ reflex คนแก่แล้วกันจะบอกวัยรุ่นก็ไม่ได้เพราะว่าในเกมมันแก่แล้วครับแต่ว่า มันเอาเรื่องเหมือนกันนะครับผมถือว่าแบบคุ้มอะคุ้มที่ซื้อมาแล้วทำได้ดีเหมือนกันนะฮะในราคา10ล้านปอนด์มันถ้าผมจำไม่ผิดก็ถือว่าเอาเรื่องเหมือนกันครับเอาละครับผมเกมต่อไปเป็นศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับผมตอนแรกอย่างที่ผมบอกในคลิปที่แล้วเนี่ยเราจะข้ามแมตช์นี้ไปแต่เอ้ยผมคิดไปคิดมาก็เดี๋ยวลองลุยในเลกที่2แล้วกันเล่นในบ้านด้วยนะครับเลกแรกเนี่ยเราชนะมาทุกคนในสกอร์ที่ก็กลางๆ 2-0 นะครับส่วนคู่อื่นๆนะครับบาเยิร์นถล่มยูเวนตุส 4-0 ลิเวอร์พูลเสมอกับเซบีย่า 1-1 โรม่าถล่มนิวคาสเซิล 3-0 ผมเศร้ามากเลยนะผมเห็นแบบนิวคาสเซิลโดนถล่มในบ้าน 3-0 คือผมเชียร์นะเว้ยคือผมไม่เคยเห็นนิวคาสเซิลขึ้นมาเล่นขนาดนี้แล้วผมเชียร์มากๆแต่สุดท้ายก็เข้าใจได้ก็ขนาดทีมมันก็ไม่ได้ใหญ่มากนะ ส่วนอีกคู่หนึ่งนะครับรู้สึกว่าจะจบไปแล้วทั้งเลก1และเลก2ก็คือทางด้านของเอซีมิลานเข้ารอบได้ชัยเหนือบาร์ซ่าครับแมนซิตี้แพ้แอตเลติโกมาดริด 6-0 เยอะแยะเลยขนาดนั้นครับปารีสเฉือนเรอัลมาดริดราชัน แห่ง UCL จบตกไปแล้วครับที่ 4-3 และอินเตอร์มิลานก็เฉือนเลเวอร์คูเซ่น 4-3 ครับทุกคนโอ้โหเอาล่ะวันนี้เป็นคู่ของฝั่งเราบ้างครับทุกคนหลายซิเกมนี้ชนะมา2ลูกก่อนก็วันนี้อาจจะได้ผัดเปลี่ยนลงกันบ้างนะครับทุกคนอาจจะไม่ใช่ชุดใหญ่ไฟกระพริบเหมือนเดิมแต่ว่าก็ต้องเน้นเหมือนเดิมเพราะว่าเกมนี้ก็ชี้ขาดเหมือนกันที่เราจะได้เข้ารอบครับไปเดี๋ยวไปจัดตัวกันแล้วไปลุยกันครับเอาละครับผมจัดทีมกันนะครับวันนี้เราจะให้โอกาสผู้รักษาประตูสำรองอย่างเอเทนกีนลงแล้วกันนะครับแล้วก็ทางด้านของเอนซิลี่คอนซ่า คือที่ผมซื้อมานะผมคาดหวังกับคอนซ่าแต่พอมันเล่นจริงๆแล้วเนี่ย แม่งเร็วจริงๆนะแต่ว่ามันเปราะบางไปหน่อยว่ะทุกคนวันนี้ก็เลยอาจจะพักเอเวดี้และเป็นคอนซ่าลงแทนส่วนแบ็คขวาเอริกแรมตี้ทาริกแรมตี้เนี่ยอาจจะเป็น สำรองนะให้เป็นทางด้านของเดลาฟูเอนเต้ลงแทนละกันเพราะว่าพี่แกไม่ได้ลงบ่อยสักเท่าไหร่ส่วนทางซ้ายก็ต้องเป็นเบนาบี้ครับตรงกลางเนี่ย ซาดิเล็กวันนี้อาจจะได้พักผ่อนครับเป็นทางด้านของดาวิดอาราบ้าแทนนะฮะแล้วก็ในส่วนของ ปีกดาวรุ่งเนี่ยครับคนเดิมทางด้านของฟาบิโอรามอสวันนี้จะได้มีชื่อเหมือนกันนะฮะทุกคนเดี๋ยวมาดูกัน ก็อาจจะให้ลงตัวจริงเลยไหมหรือว่าอาจจะเป็นตัวสำรองก่อน คิดยากเหมือนกันนะ ให้เป็นตัวสำรองก่อนแล้วกันนะครับผมแล้วก็อาจจะได้ลงครึ่งหลังเลยนะ50 นาทีนะทุกคนมาจัดไปทุกคน เอาละครับผมฮาคิมซีเอชครับมาเล่นอยู่ที่ RB ไลซิฟแล้วปีนี้เขาจะแขวนสตั๊ดนะครับผมก็เป็นปีสุดท้ายแล้วอย่างที่บอกเนี่ยเราเล่นมาในเกมนี้เนี่ย7กำลังเข้าสู่ปีที่8นะครับนักเตะที่กำลังถึงจุดพีคในยุคปัจจุบันเนี่ยปี 2022 ก็กำลังที่จะเริ่มนะครับแขวนสตั๊ดกันไปตามๆกันแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะฮะ ก็ปีหน้าอาจจะเป็นปีสุดท้ายของการเล่นแล้วด้วยนะครับซีซั่นที่8น่าจะเป็นซีซั่นจบแล้วครับ เพราะว่าสุดท้ายนี้เดี๋ยวนักเตะแบบว่าเก่งๆจะไม่เหลือให้เราเล่นแล้วนะครับ รอบน็อกเอาท์ครับ รอบนี้ก็ได้ผู้ชนะจากฟากฝั่งหนึ่งไปแล้วส่วนอีกฟากฝั่งหนึ่งก็เป็นฝั่งเราครับคือเรดฟิลด์ทาวน์ชนะ อะไรครับผมเรดฟิลด์ทาวน์ครับวันนี้เอเจนกินกลับมาเป็นผู้รักษาประตูครับเบนาบี้ทางแบ็กซ้ายกองหลังวันนี้เลือกใช้เป็นริซันโดมาร์ติเนสคู่กับเอนซี่คอนซ่าแล้วก็จะมีเดลาฟอนเต้ comeback กลับมาครับอาราบาไปเล่นตรงกลางคู่กับกามาร่าครับตัวรุกก็จะมีอุนแดลินเดลอมเบสตี้แล้วก็เกลฮาร์ดถึงแม้จะชนะมา 2-0 แต่ว่ายังประมาทไม่ได้ครับเราต้องลงชุดเต็มเหมือนเดิมเลยฮะเกมนี้ และเกมกำลังจะเริ่มนะครับอาเบเลซิกเขี่ยเริ่มต้นนะครับการมาเยือนวันนี้ต้องการ3ประตูเป็นอย่างมากครับ และโดนบีบเร็วแล้วโอ้โหจังหวะนี้เข้าหนักเข้าแรงจนตัวโก่งครับโอ้โห ลิซานโดมาร์ติเนส เบนาบี้แล้วชิงอย่างนี้เอาหลุดมาเฉยเลยไปยิสตี้ทำได้ดีจะจัดฟาคุนโดมาแล้วฟาคุนโดเสาแรกแล้วยิงฉลับโอ้โห คือเพื่อนอยู่เยอะเหมือนกันแต่ถามว่ายิงแล้วผิดไหมก็ไม่ผิดแค่ว่ามันโล่งแต่ว่าลูกนี้ไปติดขานะครับโอ้โหอย่างกับยิมนาสติกลีลา ออกไปที่ชูเซ่ มาที่ด้านข้างออกไปหักเข้ามา และจังหวะนี้แย่งได้ครับอุนแดอุนแดหายไปเลยครับจากสารระบบ อุนแดยกกลับเข้ามาเวนเต้มงคืนกลับไปกามาร่าเจอบีบอีกแล้วบูบากากามาร่าแล้วพลิกมาสวยมากกามาร่าส่งต่อให้เกลฮาร์ดไปไม่ใช่เกลฮาร์ดไปฝั่งนู้นเลยโอ้โห จังหวะนี้แล้วชิปเข้ามาตรงกลางแล้ว กลายเป็นว่าแทงข้ามฟากแบบงงๆครับจังหวะนี้กามาร่าแต่ว่าพี่แกแทงไปได้เฉียบมากชูเซ่ คือถ้าได้ก็ได้ไม่ได้ก็เสียไปครับทางด้านของไรซิก แล้วมาที่คลาคออกมาด้านขวาแล้วปั๊มปั๊มแล้วยกเข้ามาจังหวะนี้ปั๊มอีกทีแล้วโบก็เรียบร้อยจนได้เอาชูบุยเซ่ โอ้โห คือไลซิกเนี่ยไม่มาเหมือนมวยไม่มีการเลยครับคือเปิดหน้าแรกคือสาวหมัดอย่างกับมวยวัดแล้วทำดีด้วยครับวันนี้โอ้โหเรดฟิลด์ทาว แล้วการที่ไม่ใช่เอเวดี้กับมาร์ติเนสเนี่ยคือ คอนซ่าไม่ได้ลงมาหลายนัดแล้วนะครับผมลงมาก็ลงเป็นตัวสำรองแล้วเนี่ยครับรวมถึงแบ็คขวาอย่างฟูเอนเต้ที่ห่างหายสนามไปนานวันนี้จะเป็นความผิดพลาดที่เลือกใช้ก็ได้อะ แล้วดูครับโดนจนได้ครับถ้าโดนอีกลูกนึงบอกเลยว่าบรรลัยกัน มงได้ครับแล้วหาจี้ฟอร์มยังดีอยู่ช่วงนี้หาจี้ ยกไปให้ ฟาคุนโดทำได้ดีฟาคุนโดแตะบอลไม่เชื่องเท่าไหร่กลับมาที่ฮาจี้แล้วฮาจี้ย้อนไปนิดนึงออกขวาไปเลยกามาร่าชิปเข้ามาจังหวะนี้มงเช็ดแล้วเรียบร้อยแล้วโหถือว่ามงได้คมจัดๆที่โจเกลฮาร์ด โอ้ลูกนี้ถือว่ามงคมจัดๆครับ แล้วเริ่มต้นมาโดยยานิฮาจี้ที่ลงมาครับโอ้โหเกมดีขึ้นเลยอะ จะว่าอย่างนั้นก็ได้คือเนี่ยฮาจี้แตะออกขวาไปแล้วกามาร่าจังหวะนี้เปิดมาแล้วมงยากนะครับมงเช็ดอย่างนี้นะครับให้เข้าเสาสองถือว่ายอดเยี่ยมฮะ เอาปั๊มมาเปิดมาตรงกลางหัวกะโหลกแล้วจังหวะนี้จับได้แล้วยิงไหมชูเซ่เปิดเข้ามาแล้วโอ้โหลูกนี้ กองหลังยืนกันไม่ดีครับแล้วโอ้โหเป็นช่วงเหม่อลอยครับ โอ้โหโดนเหมือนกันครับเป็น 2-1 เลย เดี๋ยวดูภาพช้าเลยครับคือจัดระเบียบร่างกายกันไม่ดีลิซานโด มาร์ติเนสเนี่ยไปยืนอยู่นู่นเลยครับ คือก็เข้าใจได้แหละเพราะว่าจังหวะนี้มันล่อเป้ามากก็เลยอยากจะมาบังไว้แต่พอไปบังอย่างนั้นเนี่ยมันกลายว่าล้ำหน้าไม่มีแล้วครับ ชิงกันง่ายๆครับกามาร่า ฮาจี้ส่งเข้าไปชิง 1-2 ทำได้ดีมิเชลซาดิเล็กเปิดออกขวาไปแล้วเกลหาต่อฮาจี้เท้าขวายิงโอ้โห ไม่ยอมแพ้คาบ้านแล้วจังหวะนี้แล้วปั่นจักรยานพื้นไปหนึ่งที โอยานินาจี้ครับเหลือเชื่อลูกนี้ คือเลฟฟิลทาวเขี่ยมาไม่ได้มีอะไรมากและชิ่งเจาะตรงกลางเลยครับแต่ว่าอาจจะเป็นจุดอ่อนของไลฟ์ซิกก็ได้ครับ คือวันนี้เนี่ยเลฟฟิลทาวไปเจาะปีกซะส่วนมากแล้วก็ตันอยู่ตรงปีกแต่ว่าพอได้เจาะตรงกลางแล้ววันนี้เหมือนแผลมันออกนะฮะ เอาแล้วครับ 2-2 คือไลฟ์ซิกไม่ได้เข้าแน่นอนแล้วแต่ว่าจังหวะนี้เรดฟิลด์ทาวน์ก็จะไม่แพ้คาบ้านแล้วถือว่าฟอร์มเก่งอย่างต่อเนื่องในบ้านของเขา มูเคียเล่ครับทด2นาทีแล้วมูเคียเล่เหมือนจะเจ็บด้วยครับทดเวลาครบเรียบร้อยแล้วครับจังหวะนี้ ผู้ตัดสินยังคงให้เล่นต่อไหมไม่ให้เล่นต่อและจบตรงนี้ครับเรดฟิลด์ทาวน์ก็เปิดบ้านเสมอกับอาร์บีไลป์ซิกไป 2-2 ครับสกอร์รวม 4-2 และเข้ารอบต่อไปคือรอบ 8 ทีมสุดท้าย นักเตะก็ถือว่าวันนี้มีข้อผิดพลาดครับอาจจะต้องไปปรับเปลี่ยนกันใหม่ในจุดยืนจุดอะไรต่างๆครับคือชุดหลักตอนนี้เนี่ย perfect แล้วครับแต่ว่าพอเปลี่ยนสำรองลงมาก็อาจจะมีในเรื่องของความเข้าใจเล็กๆน้อยๆซึ่งก็ต้องใช้เวลาแล้วทุกคน แล้ววันนี้ก็ผ่านเข้ารอบต่อไปจนได้ครับในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับทุกคน เอาละครับผมอย่างที่บอกไปเราก็ผ่านเข้ารอบมาได้แล้วเดี๋ยวมาดูครับทีมที่ผ่านเข้ารอบก็คือทางด้านของเอซีมิลานละ1นะครับผมแอตเลติโกแล้วก็จะมีปารีสอินเตอร์นะครับส่วนฝากฝั่งของฝั่งเราเนี่ยก็จะมีเรดฟิลด์ทาวน์มีบาเยิร์นมิวนิกมีเซบีย่าเอ้ยลิเวอร์พูลตกรอบ <laughs> แล้วก็โรม่าครับเดี๋ยวต้องมาดูครับรอบต่อไปเราจะเจอใครครับทุกคน เอาละครับผม part ต่อไปนะครับผมเป็น part ของการแข่งขันในศึกฟุตบอลทีมชาตินะครับผมก็น่าจะเจอกับทางด้านของอินซิเล็กแล้วก็ในส่วนของทีมบราซิลของเราตอนนี้ก็กำลังขับเคี่ยวไปได้สวยนะครับอาจจะมีเรียกติดทีมชาติเพิ่มไหมเดี๋ยวต้องขอดูต่อไปแล้วก็เดี๋ยวรอครับว่าจะเป็นอย่างไรในส่วนของ final squad นะครับชุดสุดท้ายเลยจะเรียกใครมาติดอะไรยังไงกันบ้างครับในส่วนของทีมชาติบราซิลทุกคนวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับใครชอบอย่าลืมกดไลค์ให้กับช่อง Bigbosswtf ด้วยนะกันนะครับผม Road to 100,000 sub นะครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนรับชมมีความสุขครับสู่การเล่นเกมแล้วมาต่อกันใน part ต่อไปครับผมบ๊ายบายครับ